สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มวิว IG แบบฟรีวิธีใหม่ปี 2024 กันนะคะ ก่อนอื่นเข้าหน้า Google แล้วค้นหาคำว่า www.tumhai-online.com สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-online.com จากนั้นกดค้นหาแล้วเลือกเว็บไซต์ tumhai-online.com ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วให้เรากดคำว่าสมัครใช้งานแล้วกรอกข้อมูลนะคะ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ซึ่งเราสามารถตั้งเองได้เลย ใส่อีเมลและรหัสผ่านเป็นตัวเลข 8 ตัวนะคะ แล้วก็กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทำตามขั้นตอนจากนั้นกดคำว่าสมัครใช้งานตรงที่เป็นสีฟ้าได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแค่นี้หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้เราดูหัวข้อแรกหมวดหมู่เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรี จากนั้นหัวข้อบริการค่ะให้เลือกคำว่าเพิ่มวิว IG ฟรีนะคะ แล้วเราก็นำลิงก์คลิป IG ของเรามาใส่ได้เลย จากนั้นนะคะก็ใส่จำนวนค่ะแล้วกดส่งได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนี้เราจะไปเช็คยอดกันที่หน้าคลิป IG เรานะคะ เข้าไปดูก่อนค่ะ ว่าคลิปที่เราสั่งงานมียอดวิวเริ่มต้นเท่าไหร่ สักพักหนึ่งก็ให้เรากด refresh นะคะ พอ refresh แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายอดวิวคลิป IG ของเราเพิ่มขึ้นจริงด้วยค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้ยอดวิวคลิป IG ฟรีๆแบบนี้ เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ www.tumhai-online.com สะกดแบบนี้ค่ะ www.tumhai-online.com ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับไว้ด้วยนะคะ